ใครอยู่ข้างหลังพี่
โอ้
มันคือเฮาไปให้พุ่น
คุณสร้างมันถอบ่เป็นหยังดอก
เอ้ห้วยห้วยห้วย
บ่มีหยังดอก นี่มันบ่มีหยังดอกนา
เอออยู่กับสัปเหร่อซะยัง เออ
อยู่ในวัดซ้ำมาดิ
เออ
เพิ่นบ่
เอ้าเฮารถนี่น่ะนะ
ฮะ
เฮารถนี่หั่นน่ะ
เอามันเฮาให้หยัง
จังหวะนั่นน่ะ
เอ้ามันที่ตรงกันเหรอฮึ
เออ
ฮะ
75นะ
มันเฮา75นี่
เออ
เอาอยู่ตั้งโดนตั้งดี
โอ้บนบัวคักบ่ละบ่เลขทะเบียน2975
โอ้
ป้ายแดง
สวัสดีครับผมพ่อศูนย์ครับผม
สวัสดีครับพ่อครับผม
พ่อสัปเหร่อพี่น้อง
ครับผม
ผู้นี้ก็50
เออผู้นี้ก็คัก50เออ
ไปกองสลาก อู้ผีไปกองสลาก
ผู้ใดไปกองสลากมากกว่าพ่อ
เพิ่นผู้อยู่ต้นโพธิ์นั่นล่ะ
ปูโพติ
เออ
โพไปกองสลาก
อืม
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่า
อ่า
แต่มันอันนั้นสิมาเปลี่ยนเลขให้ดอกแต่มันบ่แม่นว่าซั่น
เออ
เออคันมันบ่แม่นเตี้ย
เออสิมาเปลี่ยนให้ดอกว่าเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนให้
อืม
เพิ่นมาเปลี่ยนให้ก็เลยว่า เปลี่ยนแล้วตัวแล้วไปส่องเบิ่งเห็นเขาน่ะเห็นแต่05แล้วว่าซั่น
เออ
โอ้ไป
บัดนี้ก็เลยว่าเห็นแต่05แล้วว่าซั่นเออเลขมาเปลี่ยนเนี่ยเด้อตัวใดแล้ว05ว่าซั่น
อืม
อันมันก็เลยเออแต่05มันเป็นเลขล่างเด้อก็บอกจังซี่
โอ้บอกลางก็คือลางเลย
เออ
ล่างเด้อ
อืม
ว่าซั่น
เน้นให้คักๆเลย
เออเน้นให้ล่างโลด
ครับผม
อย่าสิไปเอาบนบนนี่มันสิบ่ถือ
เออ
โอ้บอกจังซั่นเลยเนาะพ่อ
เออ0550เอาล่างอย่างเดียว
เออ
อืม
บอกคักบอกแน่เนาะ
บอกแต่ตอนนี้ล่ะ
บ้านนี้ต่อมางวดนี่ผู้ใดก็มาบอกพ่อ
งวดค่าอยู่นี่กับผู้พูนแล้ว
ผู้พ่อมาคือเก่าบ่
เออมาคือเก่าล่ะ
ผู้ให้อัน5005นี่ล่ะติพ่อ
เออผู้ให้น่ะบ่เรียกบ่เปลี่ยนหรอก
เออ
โอ้
เพิ่นมาบอกเราบ่พ่อ
เพิ่นมาบอกว่านี่เรียกบ่เปลี่ยนเรียกงวดนี้น่ะ
อืม
โอ้
แต่ว่า95นี่
ฮะ
95นี่มันชื่อบ่ได้
อืม
95น่ะเรามาบอกว่าชื่อบ่ได้
เออ
ลืมให้เบิ่ง
ซื้อได้ก็ได้ครึ่งเดียว
อืม
95น่ะเดี๋ยวนี้
โอ้95ซื้อบ่ได้แล้ว
ซื้อบ่ได้แล้ว
โอ้
เขาอั้นหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
โธ่
เราบอกว่าโอ้95นี่ก็เป็นปัญหาเด้อมันซื้อบ่ได้จักสิได้ใส่มาใส่ให้แล้วว่าซั่น
เออ
เออมันเป็นปัญหาติ
เออผมก็เลยว่าเปลี่ยนบ่ได้บ่แต่มันอันใดบ่ได้หรอกมันมาตัวนี้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
มาเมื่อคืนเพิ่นว่าน่ะ
โอ้
มาตัวนี้ล่ะว่าซั่นแต่ว่าเลขล่างตัวใดตัวเก่าหั่นล่ะเลขล่างบ่หนีหรอกว่าซั่น
เออ
โอ้
75ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อ่า
แต่ว่าเพิ่นมาเน้นมาย้ำให้ตัวพ่อนี่
มาย้ำมื้อคืนนี่ละ
โอ้
ย้ำแล้ว
ครับ
แต่ว่าเป็นปัญหาคือเลข 95
เออ
ซื้อได้อยู่ แต่ว่าหันได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งเดียวก็อย่าเอาเถอะเด้อ เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้
เออ ครึ่งเดียวเพิ่นบ่ให้เอาบ่พ่อ
บ่ให้เอา เพราะว่ามันเสียเปรียบเขา เราก็ว่าจั่งซี้ละปู่ก็ได้
โอ้ ย่านลูกหลานเสียเปรียบ
ย่านเสียเปรียบ ก็ดีหรอกมาขึ้น แม่ก็มาบอกแต่ตอนนี้ล่ะว่าซั่น แต่ว่า 95 มันเป็นปัญหาอยู่เด้อว่า
โอ้
ปัญหาหยังล่ะปู่ มันซื้อบ่ได้ เขาอั้นหมดแล้วว่าซั่น
โอ้ 895 นี่
895
อั้นทั้งสามตัวเลยบ่พ่อ
อั้นสองตัว อั้น 95
อั้นแต่ 95
85 บ่อั้น
85 บ่อั้น แต่ว่าสามตัวใส่กันนี่ก็ได้อยู่ บ่อั้น
สิได้บ่ล่ะ
จะได้บ่ได้แล้วเต้
เออ อันนี้เป็นปัญหาเด้อ
เออ
พากันพิจารณาเอาเอง
คือเพิ่นมาให้ไว้ก็คือ 895 แล้วก็ 75 สำหรับปู่โพเนาะ
โอ้
บาดนี้เพิ่นมาย้ำว่า 95 มันเป็นปัญหา
เป็นปัญหา
มันหาบ่ได้
หาบ่ได้ แต่ว่าซื้อได้ แต่ว่าได้ครึ่งเดียว
โอ้
โอ้
คันสองตัวซื้อได้ แต่ว่าได้ครึ่งเดียว สิเอาบ่บัดนี้
สิเอาบ่ว่าซั่น เพิ่นว่านะ นั่นเพิ่นได้ว่าจะสิเอานะ เสียเปรียบเขา เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ เพิ่นเลยบ่อยากให้ลูกหลานเสียเปรียบ
เออ
โอ้
แล้วจั่งก็ไปหาซื้อทางในเอาในกรุงเทพฯ กรุงหยังพุ้น เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ ซื้อ
มันก็สิตันคือกันหมดนะในกรุงเทพฯ ก็ได้
ตัวนี้
มันดังมาสำคัญ แต่รุ่นแล้วว่าซั่น เพิ่นว่านะ
โอ้ 895 นี่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นมาให้ไว้นี่ เพิ่นมาย้ำว่า 95 มันเป็นปัญหา
เออ เป็นปัญหาแต่สองตัว แต่ว่าสามตัวยังได้อยู่
ได้อยู่หรอก
แต่ว่า 75 นี่ คือเพิ่นว่ามั่นใจมากเลย
มั่นใจมาก มันล่างอย่างเดียว
โอ้ เน้นล่างอย่างเดียว 75 ครับ เอฟซีครับผม เน้นล่างอย่างเดียว
โอ้ ถือว่ามาย้ำให้คือเก่า
แม่น
ย้ำแล้ว ย้ำให้มันขึ้นนี่ละ
เออ
แสดงว่าบ่เปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ บ่เปลี่ยนกองสลาก
เปลี่ยน แต่ว่ามันเป็นปัญหาอย่างเดียวยังว่า
โอ้
มันซื้อบ่ได้นี่ล่ะติ
นั่นแล้ว
โอ้
ตัวปัญหาคือซื้อบ่ได้ แต่ว่าคันว่าเอฟซีว่า ห่วย คักปานนี้ครึ่งหนึงก็เอาไปหยัง
เนาะ
แล้วแต่
เออ
ก็แล้วแต่สิพิจารณาติพ่อ
แล้วแต่พิจารณาเอา
โอ้
แต่ว่า โอ้ มันคักอีหลี กูก็สิซื้อครึ่งเดียวก็น่าซั่น ครึ่งเดียวกูก็จะเอาซื้อ 2,000 ก็ได้ 1,000 อยู่
เออ แม่นอีหลีเนาะ
ยังได้
ซื้อ 10,000 ก็ได้ 5,000 อยู่
เออ แต่มันบ่ได้เต็มที่
มันบ่ได้เต็มที่ที่ เสียใจเฮาที่
เออ เนาะ
หลายๆ ได้ ถืกหลายๆ ได้หน่อยๆ นี่ล่ะ มันเป็นปัญหาตอนนี้ล่ะก็เราถือว่าเป็นปัญหานะ
ครับ
ผู้โพดนะ
เออ
มันเป็นปัญหาด้วย มันเป็นปัญหาตอนนี้แล้ว
ครับผม
ตอนถืกหลายได้หน่อย
เออ นี่แหละคือตอนที่เป็นปัญหาถืกหลายได้หน่อยวะติ
ครับ นี่ล่ะ ปู่โพธิ์แล้วก็ย้ำ ย้ำอยู่
โอ้ เพิ่นมาย้ำให้เมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะ
แต่ว่ามาย้ำตาราง เออ คืองวดว่าหั่นก็ย้ำล่างเน้นล่าง เออ บัดนี้ก็สิเน้นล่างอีกคือเก่า
อันหมออันข้างกายโลงนี่ไปแล้วไปเลยบ่พ่อ
ไปแล้วไปเลยก็ได้แต่อยู่พุ่นละ เลขของแกก็ได้
เออ ตั้งแต่เอาข้างกายโลกบอกคนละบัดนี้
เออ
ตัวเดียวนั่นละ
ตัวเดียวคือเก่า
เออ 44 นะ
44 ยังตัวเก่า
ตัวเก่า
เออ แล้วก็
44 เลขขึ้นหน้าผาก
72 น่ะ
เออ กับ 627 เนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ 44 เลขขึ้นหน้าผากกันบ่พ่อ
ขึ้นหน้าผากกับเลขฝาโลง
โอ้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ
เลขขึ้นหน้าผากตรงกับเลขฝาโลงเนาะ
แกอยากให้โชคให้หมานนี่
เออ แม่น
ฉะนั้นน่ะเรียกว่ามันตายก็ได้
แต่ว่าปู่โพธิ์นี่ย้ำคักเนาะพ่อเนาะ
ย้ำคักอีหลี
งวดที่แล้วก็มาเปลี่ยนปุ๊บ 50 ล่างตัวเดียว แต่ว่าสามตัวของปู่โพธิ์งวดที่แล้วนี่ เพิ่นก็เว้าเพิ่นเผินอยู่แม่นบ่
เว้าอยู่
เพิ่นค่อยเน้นล่างให้คัก งวดนี้คือกันก็เน้นล่างให้คัก
95 มันเป็นปัญหา บ่เป็นปัญหาก็คือ 75 นี่นะติ
บ่มีหยัง 75
โอ้
หลอดปองปุ๊ดเลยวะเถาะ
หลอดปองได้
อ้าว พี่น้องเอ้ย พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็คือ
เพิ่นก็บ่บอกกลับบ่หยังบ่พ่อ
เนี่ย
เพิ่นก็บ่บอกกลับบอกหยังบ่
เพิ่นว่านั่น เพิ่นว่านั่น แล้วแต่สิซื้อเฮ็ดเอา
โอ้
โอ้
จะมีหัวคิดเฮ็ดเอาโลดเด้อว่าซั่น
เออ
เออ
เพิ่นบอกไว้จั่งซั่น
เออ ใส่หัวจิตใส่ปัญญาเอาว่าติ
เออ ใส่ปัญญาเอา
มาจับขาควายบ่ล่ะพ่อผู้นี้
บ่ บ่
เต้
มากับย่างมา มาฮอดก็มานั่งลงโลด นั่งเว้ากันโลด
โอ้ ว่า
เฮาก็ไป
เฮาไปล่ะ
นี่ บ่มีไผเลย
พี่เด้ น้องไผอยู่ข้างหลังพี่
โอ้
ก็คือเฮาไปให้พุ่น
พุ่น สร้างมันถอบ่เป็นหยังดอก
เออ
เต้ ห้วย ห้วย ห้วย
บ่มีหยังดอก
เออ
นี่มันบ่มีหยังดอกนา
เออ อยู่กับสัปเหร่อซะยัง เออ
อยู่ในวัดซ้ำมาดิ
เออ
เอ้า เห่ารถเนี่ยน่ะนะ
เออ
เห่ารถนี่หั่นน่ะ
เอามันเห่าให้หยัง
จังหวะนั่นน่ะ
เอ้า มันที่ตรงกันเหรอฮึ
เออ
ฮะ
75 นะ
มันเห่า 75 นี่
เออ
เอาอยู่ตั้งโดนตั้งดี
โอ้ มันบอกคักบ่ละบอก เลขทะเบียน 2975
โอ้
ป้ายแดง โอ้ ครับ นั่นแล่นอ้อมรถอยู่หั่นแหม
เอาคืออ้อมรถได้ซั่น
เออ
เอา อย่า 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 เอา เอา เอา
โอ้ บ่แม่นให้นั่นล่ะบ่
ให้โชคตัว
อยู่ดีๆ มาจอดเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง ว่าแต่สิมาเห่า
เออ เดี๋ยวขึ้นแต่ลงรถหม่องเดียวไหมนั่นน่ะ โอ้
โอ้
คันนี้เด้ มีหยังบ่ เออ พิสูจน์มึงดู
ก็นั่นล่ะ
โอ้ ครับผม เอา
เออ เอา
เอา บ่หลายเนาะ เบิดนี่ละ เอา
เออ เอา
นะครับ เอฟซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟซี ครับผม ของพ่อศูนย์กับสัปเหร่อเนาะครับเนาะ
พี่น้องเนาะ ฝากต้อนเอฟซีครับผมเนาะ ชุดนี้เนาะ
ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อศูนย์ ครับ เอฟซี ครับผม
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ ก็สุกๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ นำกันครับ พี่น้อง
เพิ่นก็บอกอยู่นั่นละ
ฟังได้
ว่าไงพ่อ
เพิ่นสิให้เรื่อยๆ ไป เรื่อยๆ ไปว่าหั่น
โอ้ จะให้ไปเรื่อยๆ
เออ สิบ่บางวดดอก สิให้เรื่อยๆ เรื่อยๆ
โอ้ สิบ่บางวด
บ่ว่า บ่ถืกล่างก็ถืกบนว่าหั่น
โอ้
เพิ่นว่าติ
เออ ค่อยไปนำกันนี่ล่ะ
เออ
ลองที่
แคปหน้าจอครับผมพี่น้อง โชคๆ มันๆ ครับผม
ครับ
สำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ตัวเดียวเม็ดเดียวครับผม